I'm the cat with the bass and drum going around like bum bum bum.
โอเคครับ สวัสดีครับ แอโรบิ กครูทิ
I'm the cat with the bass and drum going around like bum bum bum.
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ แอโรบิกครู ทิ EP ที่
What's moving? I'm moving. I like your style of limping.
24 นะครับ
I'll
วันนี้เรามาเต้นบล็อกพื้นฐานนะครับ แต่ว่าครูทิจะปรับจังหวะเพลงขึ้นมาเร็วขึ้นมาอีกนิดนึง เพื่อความเจ้มจน แล้วก็บล็อกในวันนี้อาจจะมีท่านะครับที่ผสมกันขึ้นมาอีกเล็กน้อย แต่ไม่ยาก step touch ครับ step touch ให้คุ้นเคยกับจังหวะเพลงครับ เกร็งลำตัวนิดหน่อย พร้อมครับทุกคนท่าแรก chassé ท่าแรกในบล็อกนะครับ เราจะใช้ท่า chassé ย่ำย่ำย่ำไขว้หลังย่ำย่ำย่ำไขว้หลัง โอเคครับ ยกเข่าไว้ครับ single knee up เกร็งลำตัวนิดนิดเข่าชี้ตรงมาด้านหน้าไว้นะครับ4ครับ3 2 chassé จำ option ได้ไหมฮะ ถ้าใครยำยำยำไม่ทัน ใช้การยกส้นให้ตามจังหวะเพลง โอเค โอเค ยกเข่า ซ้าย ขวา ซ้าย ขวา เข่าสูงๆครับ พร้อมครับ ผมจะตัดจำนวนครั้งลงมาเหลือ2รอบ chassé 2รอบครับ อีกครั้งไปกับนับ1นะครับ ยกเข่า ซ้าย ขวา ซ้าย ขวา 4 3 2 chassé ฮึบเผาผลาญไปด้วยกันครับ ยกเข่า สูงไว้ เกร็งตัว เยี่ยม ทุกคนครับ chassé 1รอบ เข่า up 4 3 2 chassé
I'm so cool and I'm so groovy.
single knee up
I'm the cat with the bass and drum going around like bum bum bum.
ไป กันต่อ work hard นิดนึงเนาะ จะได้แข็งแรง chassé ครับ ยกเข่า ทุกคนครับ chassé ครึ่งเดียว ยกเข่ายกเข่า step touch ไว้ก่อน เยี่ยม chassé ครึ่งเดียว ยกเข่า ซ้าย ขวา เบรกไว้ chassé ยกเข่า เบรก chassé ยกเข่า เบรก ไปก่อนครับ เดี๋ยวผมจะปรับทิศทางการยกเข่า บิดตัวเข้าใน โอเค chassé บิดตัวเข้ามาทางขวานิดนึง ในท่า knee move มานะครับ chassé เดินแบบอารมณ์ดี เยี่ยม play hard ฮะ chassé เกร็งตัวลงน้ำหนักนิ่มๆ ทันไหม อีกสัก4รอบดีกว่า go เข่า แล้ววาง chassé ยกเข่า แล้ววาง อีก2เที่ยวครับ อย่างที่บอกนะครับ ครูที่จะไม่รีบ เพื่อให้ทุกคนได้เต้นได้ ค่อยๆทำความเข้าใจโอเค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 8จังหวะแรก เก็บไว้ก่อนครับ8จังหวะต่อไป เราจะใช้ท่าซาวซ่ากัน เดี๋ยวเริ่มต้นนะครับให้ทุกคนย่ำเท้า8 8 7 6 5 4 3 2 1 mambo ไว้ก่อน เท้าขวา8 7 6 5 4 3 2 1 เบรก โอเค ย่ำขวา play hard mambo โอเค แล้วค่อยๆ ได้ไหมฮะ ค่อยๆขยับเท้าให้กว้างขึ้นโดยที่เรายังย่ำเท้าอยู่เหมือนเดิม อยากเกร็งลำตัวได้ท่านี้ relax ผ่อนคลายก่อน ผ่อนคลาย1 2 3 4 5 6 7 8 พอเริ่มขยับเท้าได้ smooth หน่อย โอเค ขออีก2รอบครับซาวซ่าแยกขวาออก ถ้าขามันยังพันๆกันไม่เป็นไรนะฮะเป็นปกติ โอเคทุกคนครับ double knee double knee เดี๋ยวครูที่จะให้ฝึกซาวซ่านะครับ อีกข้างหนึ่งนะอีกขาหนึ่งนะครับทุกคนครับเก็บพัดไว้ เท้าซ้ายนะครับ4 3 2ย่ำเท้าไว้ก่อนเราไม่รีบ mambo เบรกไว้ ย่ำเท้าซ้ายให้คุ้นชินกับจังหวะ mambo ซ้าย โอเครอบนี้ขอแยกซ้ายออก1 2 3 4 5 6 7 8 ซาวซ่าครับ mambo ควบคุมนะครับกล้ามเนื้อเท้าขา ไปด้วยกันพร้อมนะขออีกหนึ่งรอบ1 2 3 4 5 6 7 8โอเคพร้อมครับ chassé knee move บวกกับซาวซ่า เมื่อกี้นะ4 3 2 chassé knee move วางขวา1 2 3 4 5 6 7 8 mambo ไว้ก่อน สวยครับ4 3 2 chassé knee move ซาวซ่า mambo ลงน้ำหนักเบาๆ ไปต่อครับ4 3 2 chassé 16 จังหวะแรกนะครับ โอเค ในบล็อกเรามี 32 จังหวะนะฮะ เอาให้เป๊ะก่อน chassé ยกเข่าเอียงตัวนิดนึงแล้ววางซ้ายลง mambo ครับ ครูที่ขออีก2รอบ เพื่อความเป๊ะ chassé เข่า วางขวา mambo เยี่ยมมาก ใครมีพื้นที่กว้างเต้นกว้างๆนะครับ เพื่อความเจ้มจน ซาลซ่า mambo อีกสักรอบแถม 4 3 2 chassé เข่า วางขวา 1 2 3 4 5 6 7 8 โอเคครับ 16 จังหวะแรกใส่เป่าไว้ก่อน 16 จังหวะต่อไปพร้อม โอเค mambo basic ครับ หายใจสบายๆ 4 ครับ 3 2 step knee ก้าวแล้วยกเข่า ก้าวแล้วยกเข่า ใช้ท่า step knee นะครับ จังหวะในการก้าวก้าวยกย่ำย่ำก้าวยกไปต่อ ไปต่อ เข่าสูงห้า อึ๊บ พร้อมครับครูที่ปรับทิศทางนิดนึง ออกด้านข้าง เข่าสองด้านหน้า เข่าแรกด้านข้าง ไม่งงนะ อึ๊บขวาซ้าย ซ้ายขวา ขวาซ้าย ซ้ายขวาไปต่อ เนี่ยฮะอย่างที่ครูที่บอกนะวันนี้ขอปรับทิศทางนิดหน่อย ไม่ยากเกินความสามารถ ทุกคนครับแมมโบไว้ก่อน แต่ครูที่ขออนุญาตหันหน้านะครับ เราจะได้เห็นหน้ากันแล้วก็บล็อก ทิศทางไม่ยากจินตนาการว่ากำลังมองกระจกอยู่นะ พร้อม 4 3 2 knee L ตามมือนะครับ เข่าแรกออกข้าง เข่าสองด้านหน้า เบรกไว้แมมโบ โอเค พร้อมครับ 4 3 2 knee L หันออกข้าง หันออกข้าง ไปต่อครับ อีกรอบครับ แมมโบเท้าขวาเดี๋ยวผมขอมา เต้นอีกข้างนะครับ พร้อมครับ double knee เข่าสูง double knee แมมโบซ้ายไว้ครับพร้อม เราต้องเต้นทั้งสองฝั่ง พร้อม 4 3 2 ออกข้างก้าวยก ก้าวยก ไปเรื่อยๆครับ อีกหนึ่งชุด ทุกคนครับ Mambo ซ้ายหน้าและหลัง ต่อนะ4 3 2 knee L knee L อีก2เที่ยวครับ เราจะเน้นการเผาผลาญไปด้วยเลยไม่รีบ <laughs> Mambo basic ครับ โอเค ท่าสุดท้ายในบล็อกครับใช้ท่าง่ายๆเลยเดินหน้ามาครับ walk forward เดินหน้ามา เยี่ยมมากครับ1 2 3ยก1 2 3ยกเข่าด้วยนะครับ Mambo basic อย่าลืมยกเข่า4 3 2เดินหน้ามา1 2 3ยก1 2 3ยกขวาซ้ายขวาซ้าย Mambo basic ไปต่อนะ walk ซ้ายมา อีกหนึ่งเที่ยวพอครับเดินเป็นแนวเส้นตรงง่ายๆโอเคทุกคนขอ knee L กลับมา2เที่ยว4 3 2หันออกข้าง9ยกย่ำย่ำอีกหนึ่งรอบ และจำท่าเมื่อกี้ได้ไหมเดิน walk มา1 2 3ยก1 2อีกเที่ยว knee L ต่อเลย ระวังนะฮะก้าวเกร็งลำตัวนิดนึงเดินหน้ามา รอบสุดท้าย เหลืออย่างละรอบครับออกข้างก้าวยกย่ำย่ำ walk มา1 2 3ยกเบรกไว้ก่อน4 3 2 knee L ก้าวขวายกซ้าย ก้าวยกเดิน ครูที่บอกทิศทางผิดนะเมื่อกี้ <laughs> ก้าวซ้ายยกขวาเอาใหม่4 3 2นี่ เดินมา Mambo ครับเยี่ยมมากอีกรอบ knee L เดินหน้ามาสบายๆใครมีพื้นที่กว้าง เต้นกว้างๆนะครับจะยิ่งเผาผลาญได้ดีมากทุกคนครับ double knee ฮึบ double knee double knee double knee Mambo ขวาไว้ขอด้านนี้นะ4 3 2 knee L ฮึบเดินขวามา knee L เดินมา อีก2รอบครับ ยกเข่า จินตนาการทิศทางไว้ด้วยนะครับนึกท่าตามมาด้วยเดินมา โอเคเบรก ทุกคนครับ จำ16จังหวะแรกได้ไหม chassé เข่า2ซาวซ่า แล้วต่อด้วย knee L แล้วเดินมาหาครูทิ ได้แล้วพร้อมครับ หายใจก่อน สมาธิ โอเค 4 3 2 chassé knee move ยกเข่า2ครั้งแล้ววางซ้าย 1 2 3 4 5 หันข้าง นั่นแหละ เดินหน้า 1 2 3 ยก เบรกก่อน มันจะออกเท้าซ้ายแล้วเห็นไหม เราจะไปทีละซีกนะครับ ค่อยๆให้ทุกคนทำความเข้าใจครูที่ไม่รีบ พร้อม chassé เข่า สาวซ่าวางขวา 1 2 3 4 5 6 step knee เดินขวามา 1 2 3 ยก 1 2 3 เบรก เย่ได้แล้ว เอาเลยนะครับ สองด้านต่อเนื่อง พร้อมนะ สัก2ชุด chassé go ใส่พลังมากขึ้นซาวซ่า step knee L เดินหน้ามา 1 2 3 ยก chassé ต่อ เข่า ซาวซ่า ย่ำเท้าแตะอย่าลืม knee L เดินหน้า ต่อ go ยกเข่าตามมือเลยครับสาวซ่าวางซ้าย 1 2 3 4 5 6 7 8 เดินหน้า สุดท้าย ยกเข่า ซาวซ่า knee L walk forward mambo ไว้ก่อนครับ เยี่ยมมาก เราจะไปทีละชุดทีละชุดนะครับ หมายถึงว่าชุดละ2รอบ3รอบแล้วแต่นะ รอบต่อไปครูยังบอกท่า เดี๋ยวอาจจะรอบหน้าอาจจะไม่บอกนะ จะได้ฝึก จดจำท่าครับพร้อม โอเค 4 3 2 chassé ยกเข่า ซาวซ่า knee L เดินหน้ามา chassé ต่อครับด้านซ้าย เข่า ซาวซ่า 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ยก เดินหน้า ไปต่อ เข่า ซาวซ่าเหงื่อกำลังมาแล้วครับตอนนี้ knee L เดินหน้า chassé ฮึบ เข่า ซาวซ่าว่าง knee L เดินหน้ามาครับ ขออีกรอบดีกว่า go ฮึบ ซาวซ่า shake หน่อย shimmy shimmy <laughs> ใครได้นะฮะ เดินหน้าเร็ว อีกครึ่งหนึ่งครับ ยอดเยี่ยมทุกคนเลยซาวซ่า knee L เดินหน้ามาเร็ว ทุกคนครับ mambo basic หายใจหายใจ รอบหน้า ครูไม่บอกชื่อท่า ฟังเพลงเต้นหลุดไม่เป็นไร โอเคไหมครับ เดี๋ยวนับจังหวะออกตัวให้พร้อม พร้อม 4 3 2 go go ฮึบ ต่อ อีกรอบ ว่าไง ฟังเพลง โอเคครับ เครียดไหม ไม่เครียดเนาะ <laughs> นั่นแหละฮะใครเต้นได้โดยที่ครูไม่บอกท่าถือว่ายอดเยี่ยมใครรู้สึกว่ายังจำไม่ค่อยได้ไม่เป็นไรเป็นปกตินะครับเราต้องเต้นบ่อยๆก่อนจบ ขออีก2รอบ ใส่พลังให้เต็มที่นะ พร้อม โกโก้ ยกเข่า ซาซา เอเอ นี้แอล เดินมา ชาเต้ครับ แข็งแรงไว้ ซาซา นี่แอล เดินหน้า ชาเต้ครับ โอ้ ซาซา นี่ เดินหน้า ชาเต้เร็ว เข่า ซาซา มาเร็วฮึบ walk อีกรอบเดียวครับ go เข่า ซาซา ฮึบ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 นี่ เดินมา อีกครึ่งเดียว ชาเต้ ซาซาครับ นี่ เดินมา โอเคทุกคน ตบมือให้ตัวเองหน่อยฮะใครอยู่บ้านยอดเยี่ยมมากครับ จบไปแล้วครับบล็อก32จังหวะครับเดี๋ยวเรามาหายใจกันนิดนึง หายใจเข้าลึกๆครับ เป่าออก หายใจเข้า เป่าออกครับ เข้าลึกๆเป่าออกโอเคทุกคนครับ กระดกปลายเท้าด้านขวาขึ้น ไม่ยากเนาะ เต้นบ่อยๆนะครับวันนี้ผมอาจจะขยับเพลงขึ้นมานิดนึงนะครับเพื่อหลายท่านอาจจะเต้นได้แล้วแหละนะครับลองสลับกันไปเพลงช้าบ้างเร็วบ้าง ท่าง่ายนะครับทิศทางไม่ย โอเคแล้วพับขาครับ ประคองอะไรไว้นิดนึงนะ ปล่อยข้างนึงครับ ยืดออกให้ตึงหน้าขานะครับ โอเค โอเคครับ ก็อย่าลืมนะครับ ผมฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้กับเพจ Fit Today Studio by ครูทีนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับของผมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะ เอาไว้เต้น แล้วก็ผมมีช่องนะครับใน YouTube ชื่อ แอโรบิก ครูทินะครับ พิมพ์ภาษาไทยนะครับ พิมพ์ภาษาไทยนะ สามารถเข้าไปเปิดดูเต้นย้อนหลังได้เลยนะครับ มี EP ต่างๆที่ผมทำลงไว้นะครับ ทั้งรวมท่าพื้นฐานนะครับบล็อกพื้นฐานต่างๆ แล้วก็ที่สำคัญมีคลาสนะครับที่ผมสอนจริงๆนะครับในฟิตเนสลงไว้ให้ทุกท่านได้ลองเต้นตามดูนะครับ โอเค ไปแล้วครับสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงครับ พบกันใหม่ EP หน้าครับ บ๊ายบาย อย่าลืมนะเต้นบ่อยๆ 24